การแจ้งเตือนสถานะ Machine Tool คุณภาพสูงของอมดะ เช่นเครื่องตัด CM275DG และเครื่องเพรส SDE8018i3 ผ่านอุปกรณ์ไฟสัญญาณเตือนของทาง PATLITE โดยใช้ระบบซอฟต์แวร์ SEESET ค่ะ ในกระบวนการผลิตของลูกค้ามักพบปัญหาที่สำคัญตัวอย่างเช่น การทำงานของเครื่องจักรนั้นไม่สามารถจ้องหน้างานได้ตลอดเวลา หรือมีการเปลี่ยน part เปลี่ยนกะการทำงานของพนักงาน ไม่เพียงแค่นั้น การเก็บข้อมูลก็เป็นเรื่องยาก เนื่องจากใช้การเก็บข้อมูลแบบ manual ที่สำคัญเครื่องจักรอาจไม่ได้มีอยู่เพียงแค่โรงงานเดียว การที่เราจะมอนิเตอร์ดูเครื่องจักรทุกตัวนั้นก็เป็นเรื่องยากมากๆค่ะ ทางเราจึงค้นหาวิธีการแก้ไขปัญหา โดยการติดไฟสัญญาณเตือนแบบชั้นของทาง PATLITE ซึ่งก็สามารถแก้ไขปัญหาได้เป็นอย่างดี แต่เรานั้นต้องการพัฒนาการทำงานเครื่องจักรไปอีกขั้น เราจึงตัดสินใจใช้ระบบ WD เข้ามาพัฒนาประสิทธิภาพการทำงานค่ะ สำหรับระบบ WD เป็นระบบที่ช่วยให้เราสามารถตรวจสอบสถานะการทำงานได้อย่างง่ายดาย โดยการส่งข้อมูลแบบไร้สาย ซึ่งจะส่งข้อมูลสถานะไฟสัญญาณเตือนแบบชั้น ว่าแต่ละสีแสดงสถานะอะไร จะแจ้งเตือนเมื่อไหร่จากตัวส่งสัญญาณที่อยู่ติดกับไฟสัญญาณเตือนแบบชั้น ไปยังเครื่องรับสัญญาณ และแสดงผลขึ้นบนหน้าจอ Android และตัว smartwatch ด้วยระบบ SEESET อีกด้วย หากเครื่องจักรมีปัญหา ไฟจะแสดงสีแดง เครื่องจักรอยู่ในระหว่างการเตรียม part ไฟจะแสดงสีเหลือง เครื่องจักรทำงานปกติ ไฟจะแสดงสีเขียว การใช้ระบบ WD ไม่เพียงแค่แจ้งเตือนการทำงานของไฟสัญญาณเตือนแบบชั้น แต่ยังสามารถบันทึกข้อมูลลงใน PC ได้อีกด้วย ด้วยวิธีการนำไฟสัญญาณเตือนแบบชั้น พร้อมกับเครื่องส่งสัญญาณ WDT ติดตั้งกับเครื่องจักรเช่นนี้ มักจะใช้เพื่อให้เข้าใจสถานะการทำงานของเครื่องจักร และสามารถใช้เพื่อความเข้าใจประสิทธิภาพในการทำงานของผู้ปฏิบัติงานได้อีกด้วย อย่างไรก็ดีทางอมดะก็ไม่ได้หยุดพัฒนาคุณภาพการผลิตของโรงงานเราไว้เพียงเท่านี้ ทางเราจึงคิดค้นวิธีการที่จะทำให้เกิดการสูญเปล่าน้อยที่สุด และแก้ไขปัญหาได้ไวที่สุด นั่นก็คือการนำ SEESET smartwatch เข้ามาใช้งานในระบบการผลิตของเราด้วยนั่นเอง การนำ smartwatch เข้ามาใช้ในระบบนั้น ยิ่งเป็นการช่วยทำให้เกิดความเสียหาย หรือการสูญเปล่านั้นน้อยลง เพราะเราสามารถทราบสถานะของเครื่องจักรได้ตลอดเวลา ถึงแม้จะไม่ได้อยู่หน้างานจริงก็ตาม และถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ทำงานอยู่ในออฟฟิศก็ตาม แต่ด้วยระบบคลาวด์ก็จะทำให้เราได้รับข้อมูลจากฝั่งโรงงาน ส่งมายังออฟฟิศ หรือส่งไปที่โรงงานในเครือเดียวกันที่ติดตั้ง NHL FV ได้ และส่งสัญญาณผ่านคลาวด์ได้อีกด้วย ในกรณีที่สามารถใช้คลาวด์ได้